โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังที่เสร็จแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมกันครับ นี่เป็นส่วนของหน้าบ้านนะครับ เนี่ยครับ โรงจอดรถตัวนี้จะสามารถจอดรถได้2คันนะครับ อันนี้เป็นส่วนของข้างบ้านครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกรอบๆก่อนนะครับ นี่เป็นหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่คือข้างบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าต่างของห้องนอนนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอน ห้องนอนเล็กนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ อันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านรีวิวนะครับ ตรงนี้ เป็นทางเดินเฉลียงเล็กๆขึ้นหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ข้างในบ้านกันครับ อันนี้เจ้าของบ้านขออนุญาตครับ อันนี้ประตูขวามือจะเป็น ห้องนอนเล็กนะครับ ส่วนซ้ายมือจะเป็นห้องนอนใหญ่ ตรงกลางนี้จะเป็น ห้องน้ำครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องโถงกันก่อน ห้องโถงก็จะกว้างๆแบบนี้เลยครับ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ เปิดไฟหน่อย เนี่ยนะครับ พอเปิดไฟแล้วก็จะเป็นแบบนี้ กระเบื้องเงาๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนกันครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะครับ ห้องนอนในส่วน ของหน้าบ้านนะ นี่เจ้าของบ้านก็ซื้อของมา เริ่มจะมีของแล้วครับ โอเค ห้องนอนเล็กจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับ ส่วนห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำในตัว ขออนุญาตเปิดห้องนอนใหญ่นิดนึงครับ ว้าวห้องนอนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ พื้นที่ก็จะเหลือๆเลยครับ ตั้งเตียงสามารถมีตู้เสื้อผ้าได้ แต่ว่าไม่เข้าไปนะครับ ถ่ายให้ดูคร่าวๆแบบนี้ก่อน อันนี้เป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำนะครับ น้ำก็จัดสุขภัณฑ์ชุดใหญ่ให้เลยนะฮะ บานกระจกบานใหญ่แบบนี้เลย เป็นส่วนของ shower อาบน้ำนะครับ เจ้าของบ้านอยู่จริงใช้จริงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู ส่วนของหลังบ้านกับห้องครัวกันครับนี่ข้างบ้านนะครับ อันนี้เป็นห้องครัวครับ ห้องครัว ห้องครัวก็จะเห็นในส่วนของหลังบ้านนะครับ แม่ เปิดประตูหน่อย เปิดออกมาก็จะเป็นเฉลียงเล็กๆหลังบ้านแบบนี้นะครับ ในข้างบ้านนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะครับ โอเค